ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย สี่วันเกิดนี้ใจเด็ด รวยจนน่ากลัว คนที่จะมีอำนาจคนที่จะมีเงินทองต้องใจถึง ถ้าใจไม่ถึง จะสำเร็จได้อย่างไร เรื่องบางเรื่องมันต้องกล้าได้กล้าเสีย แต่ถ้ากล้าได้กล้าเสียแล้วเกิดผิดพลาด มันก็เป็นเรื่องที่ย่ำแย่ แต่ถ้าใจไม่เด็ดใจไม่ถึงมันไม่ใช่โชคชะตา บารมีพ่อตัวเองเกิดขึ้นย้ำดวงชะตา ร่ำรวยด้วยพ่อตัวเอง อำนาจบารมีวาสนา มาดูซิว่าสีวันเกิดใดที่ใจเด็ดใจถึงคนเกิดวันแรกคนเกิดวันอังคาร ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสุขสมหวังดังใจหมายจะเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่จะรวยไม่รู้ตัว ความสุขสมหวังดังใจหมายเข้ามาเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็คือความแน่นอนในความรวย เกิดขึ้นในโชคชะตาเราไม่ได้อวยเราไม่ได้สนใจแต่ในโชคชะตาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความสุขสมหวังดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะโยกย้ายไปถึงจากแดนไกล ผู้คนจากแดนไกลหรือว่าท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือว่าจะเป็นใครนะครับอาจจะนำพาโชคลาภให้แก่ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออเดอร์ใหญ่ Big Order ท่านจะได้เจอออเดอร์ใหญ่ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ โอกาสเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาบุญกุศลจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนจะมีความแช่มชื่นแจกเงินจับจ่ายกับผู้พี่น้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกชายของท่านลูกสาวของท่านหรือว่าแฟนของท่านนะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาวนะครับเหมือนกับดวงดาวกำลังจะพุ่งไม่ใช่ดาวตกนะครับแต่ว่าเป็นดาวพุ่งดาวพุ่งขึ้นทะยานขึ้นฟ้าทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายสุขสกาวบนแสงสว่างนะครับแสงสว่างจะส่องลงมาพระสุธาทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนาทำอะไรก็ประสบเร็จไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งนะครับผมมีการเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเจริญรุ่งเรืองนะครับจนทำให้ท่านรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ต่อแต่นี้ไปดวงชะตาที่ท่านตกย่ำแย่นะครับกำลังที่จะเป็นถอนไม้แห้ง ถอนไม้แห้งนั้นกำลังจะมีโดนน้ำเข้ามาชำโลมนะครับจะมีดอกไม้ขึ้นมางอกงามทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นสมหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับไม้แห้ง นะครับกำลังจะผลิบาน นะครับผมน้ำกำลังพัดเข้ามาแล้วช่วงฤดูฝนกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรีบโกยได้รีบโกยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน คนเกิดวันพุธ บุญกุศลวาสนาอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี อำนาจบารมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีแต่ว่ามีเรื่องที่จะต้องประหัตประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ควรจะยุ่ง ในโชคชะตาบางครั้งท่านควรที่จะต้องระแวดระวังมันไม่ใช่เรื่องของท่านท่านก็อย่าไปยุ่ง นะครับผมปัญหาต่างๆนะครับเกิดขึ้นในโชคชะตาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาใครบางคนจะพาเข้ามานะครับผมจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆมีใครมามอบเงินให้มีใครจะมาเข้ามาเจรจาต่อรองเกิดความมั่นคงมันไม่มั่นคงสักทีหรือว่าอะไรสักอย่างทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกแห้งเหี่ยวแต่ว่าในโชคชะตาจะรวยขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว รวยท่าทีกระดานหันเปลี่ยนแปลงอย่างพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและจริงจังรวยจริงรวยจังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านจะเกิดขึ้น ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปรผันไปรับทรัพย์โชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดนะครับ9 งวดติดก็ได้ เฮงๆรวยๆเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนจะเข้ามาในชะตาชีวิตในช่วงชะตานี้นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้อง ดูแลหัวใจของคนคนนั้นให้ดีนะครับในชะตารวยไม่รู้ตัวก็ต้องระแวดระวังนะครับมันมีข่าวดีและข่าวร้ายผสมปะปนกันไปนะครับด้านบวกให้สังเกตทางพลังทางด้านบวกให้ดีนะครับด้านลบให้สังเกตพลังทางด้านลบให้ดีเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้ท่านรู้สึกติดติดขัดขัดและท่านรู้ว่ามันเป็นพลังด้านลบยังไปรับเข้าไปอีกนะครับผมอาจจะทำให้ชีวิตของท่านย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับหนุ่มสาวต่างๆเข้ามารุมเร้าอาจจะได้ขอเบอร์กันช่วงชะตาช่วงนี้จะมีการแลกเปลี่ยนชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทางด้านเรื่องความรัก จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างจะสมหวังดังใจหมาย คนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาท่านโหดรวยแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาของท่านจะมีข่าวดีหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความแข็งแกร่งอำนาจบารมีวาสนาหนุนนำตัวท่าน ปีนี้ปีเฮงอำนาจบารมีวาสนาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิด ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรก็ต้องมีการสังสรรค์รื่นเริงนะครับก่อนที่จะทำอะไรต้องให้มีความสุขก่อน อย่าเพิ่งตึงเครียด ไต่ตองให้รอบคอบกับปัญหาต่างๆ ความจิตใจอ่อนอ่อนโยนอ่อนนุ่ม จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีเกิดขึ้น เรื่องวิวาการงานการงานการเงิน มีอะไรเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง ลึกซึ้งลึกลับ ซ่อนเงื่อน โชคชะตาของท่านจัดแจงตามแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาในช่วงนี้อาจจะมีจิตใจที่อ่อนโยน องค์พญาครุฑหนุนนำดวงชะตา ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ทำอะไรแล้วให้มีอำนาจ ปีนี้ต้องใช้อำนาจเข้าข่มอย่าใช้ความโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ได้ ทำอะไรต้องใจเย็น ต้องเปลี่ยนแปลงพลิกผันอำนาจบารมีวาสนา การชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้น แต่ต้องมีอำนาจ มีอำนาจด้วยการหนุนนำดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โชคลาภเงินทองบารมีการยืนหยัดต่อสู้เป็นเรื่องปกติ ดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง การนอนไม่หลับเกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้กระวนกระวาย นะครับ หายาหอมมารับประทานหรือว่าดมนะครับ จะได้ผ่อนคลาย ข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดหนุนนำในโชคชะตา ดวงชะตาของท่าน รู้สึกว่ามันจะต้องเจอปัญหาต่างๆให้แก้ แต่ว่าโอกาสการแก้เนี่ยมีน้อย นับ 1 2 3 ท่านต้องรีบแก้ให้จบ ถ้าไม่จบ นะครับ ท่านจะทำยังไงดีล่ะ เพราะว่ามันเป็นติดกรรม แต่ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงแรงเกิดขึ้น ท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงตกถังข้าวสาร คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงชะตาตกตำแหน่งรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งชะตาที่ดี อีกไม่นานท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะเกิดเหตุการณ์เรื่องราวสุขสม สุขภาพแข็งแรง ได้ความพึงพอใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชะตาชีวิต เงินทองไหลมาเทมาสิ่งที่ท่านวาดฝันเอาไว้ มีแรงปรารถนาแรงกล้า สิ่งนั้นแหละจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่าน เพื่อนฝูงบริวารจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา สถานการณ์เรื่องราวต่างๆ ท่านควรที่จะต้อง ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน แต่ท่านก็ต้อง อย่านิ่งนอนใจ ช่วยเสริมพละบารมีให้แก่ตนเอง เอาใจใส่กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ปัญหาของตนเองเป็นเรื่องที่ใหญ่ อย่ามองข้าม อย่ามัวแต่คอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่น ดูตัวเองบ้าง เพราะท่านเป็นคนที่ใจกว้าง คอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่น บุคคลอื่นตกทุกข์ได้ยาก ท่านคอยเข้าช่วยเข้าสนับสนุน แต่ยังไงก็แล้วแต่ข่าววิวาจะเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่าน ข่าววิวาห์จะเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์มีโชค หนุนนำดวงชะตาตัวเองก่อนที่ท่านจะเข้างานวิวาห์หรือว่าตัวท่านจะได้ไปงานวิวาห์ของเพื่อนของท่าน ในงานแต่งงานก็ได้ แรงปรารถนาจะเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่ท่านปรารถนา อาจจะเป็นจุดสิ้นสุด ก็เพราะว่าสิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหนุนนำทำให้ท่านสมหวังดังปรารถนาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเลขเสียงนำโชคถูกหวยรางวัลใหญ่ก็เป็นไปได้ โชคชะตากำลังมีโชคลาภเงินทองวาสนาสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหนุนนำให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงดาวลักษณะดวงดาวดาวพลูโตเป็นลักษณะแห่งความตาย การจัดแจงตามแบบแผนการเจริญเติบโตหรือสิ่งเสื่อมถอย เจริญเติบโตในสิ่งใหม่ๆสิ่งเหล่านั้นอาจจะมีกงล้อนะครับแห่งความน่ากลัวการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงชะตากรรมก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างครับ